มหาเศรษฐีกำลังระดมทุนเพื่อการสำรวจดาวอังคารยังไง ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Ericaek Journal ครับ วันนี้เราจะมาสำรวจว่า มหาเศรษฐีกำลังเคลื่อนภารกิจสำรวจดาวอังคารยังไง การแข่งขันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับการท่องเที่ยวในอวกาศเท่านั้น แต่เป็นการตั้งรกราก บนดาวเคราะห์ดวงใหม่เพื่ออนาคตของมนุษยชาติ มาดูกันว่า เอลอน มัสก์ เจฟฟ์ เบโซ และผู้เล่นใหม่คนอื่นๆ กำลังระดมทุนเพื่อภารกิจที่ยิ่งใหญ่นี้ยังไง เอลอน มัสก์และ SpaceX ผู้บุกเบิกสู่ดาวอังคาร เอลอน มัสก์มีเป้าหมายที่ทะเยอทะยานกับ SpaceX โดยเขาวางแผนใช้ยาน Starship เพื่อขนส่งมนุษย์และทรัพยากรไปยังดาวอังคาร เป้าหมายระยะยาวของเขาคือ สร้างอาณานิคมที่พึ่งพาตัวเองได้บนดาวอังคาร โดยอีลอน มัสก์มองว่าการขยายไปสู่อวกาศเป็นหนทางในการรับมือและ เตรียมพร้อมกับภัยพิบัติที่อาจเกิดขึ้นบนโลก SpaceX ระดมทุนจากการให้บริการยิงจรวดและโครงการ Starlink รวมถึงสัญญากับ NASA ภายใต้โครงการ Artemis การระดมทุนในอนาคตอาจมาจากการให้ผู้คนกู้ยืมเงินเพื่อเดินทางไปตั้งรกรากบนดาวอังคาร และทำงานเพื่อชำระคืนเมื่อพวกเขาไปถึงที่นั่น เจฟฟ์ เบโซและ Blue Origin คู่แข่งที่น่าจับตามอง เจฟฟ์ เบโซผู้ก่อตั้ง Amazon เป็นอีกหนึ่งผู้เล่นสำคัญผ่านบริษัท Blue Origin แม้ภารกิจของ Blue Origin จะเน้นไปที่การสร้างโครงสร้างบนดวงจันทร์ในช่วงแรก แต่เบโซก็เปิดเผยความสนใจที่จะขยายไปสำรวจดาวอังคารในอนาคต Blue Origin ระดมทุนจากการท่องเที่ยวอวกาศ โดยใช้จรวด New Shepard เพื่อพานักท่องเที่ยวไปสัมผัสขอบชั้นบรรยากาศโลก รายได้จากการท่องเที่ยวนี้ คาดว่าจะช่วยสนับสนุนการพัฒนาภารกิจสำรวจในเชิงลึกมากขึ้น รวมถึงดาวอังคาร ผู้เล่นใหม่ บริษัทใหม่ๆอย่าง Relativity Space ก็กำลังเข้าร่วมการแข่งขันเช่นกัน บริษัทนี้ใช้เทคโนโลยีการพิมพ์สามมิติเพื่อผลิตจรวด ซึ่งช่วยลดต้นทุนและเพิ่มความเร็วในการพัฒนา ภารกิจของพวกเขาก็คือการส่งยานไปดาวอังคารภายในปี 2024 อาจกลายเป็นผู้ชนะในการไปถึงที่นั่นก่อน SpaceX ก็ได้ บริษัทเหล่านี้ได้รับการสนับสนุนจากเงินทุนส่วนตัวและการร่วมลงทุน แสดงให้เห็นว่าการทำงานร่วมกันสามารถผลักดันจากการสำรวจอวกาศไปข้างหน้าได้เร็วขึ้น ความท้าทายด้านการเงินและความเสี่ยง การพัฒนาเทคโนโลยีสำหรับภารกิจดาวอังคารต้องใช้งบประมาณมหาศาล ทั้งระบบขับเคลื่อนที่ใช้ซ้ำได้ และระบบสนับสนุนชีวิต แม้ว่าเงินทุนจากภาครัฐและเอกชนจะมีส่วนช่วย แต่แหล่งรายได้เพิ่มเติมเช่น การท่องเที่ยวอวกาศและดาวเทียม จะมีบทบาทสำคัญในการทำให้ภารกิจนั้นเป็นไปได้มากยิ่งขึ้น การลงทุนจากมหาเศรษฐีเหล่านี้ ก่อให้เกิดคำถามเกี่ยวกับความเท่าเทียมในการเข้าถึงอวกาศ และผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมจากการปล่อยจรวดบ่อยครั้ง นักวิจารณ์บางคนยังตั้งข้อสังเกตว่า ทรัพยากรเหล่านี้อาจถูกใช้แก้ปัญหาบนโลกแทน อนาคตเราพร้อมสำหรับดาวอังคารแล้วหรือยัง การแข่งขันเพื่อไปดาวอังคารยังมีคำถามสำคัญ โครงการเหล่านี้จะนำไปสู่การสำรวจที่ยั่งยืนได้จริงหรือไม่ และมนุษย์พร้อมแล้วหรือยังที่จะกลายเป็นมนุษย์เผ่าพันธุ์จากหลาย ๆ ดาว คุณผู้ชมคิดว่าแผนของมหาเศรษฐีอย่างเอลอน มัสก์และเจฟ เบโซจะช่วยให้มนุษย์ตั้งรกรากบนดาวอังคารได้จริงหรือไม่ครับ หรือว่าเรายังห่างไกลจากการสร้างอาณานิคมบนดาวเคราะห์สีแดงนี้ แบ่งปันความคิดเห็นของคุณผู้ชมในคอมเมนต์ด้านล่างนี้นะครับ และถ้าหากคุณผู้ชมชอบคลิปวิดีโอนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และกด Super Thanks เพื่อสนับสนุนและรับเนื้อหาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีเพิ่มเติม เฉพาะที่ช่อง Ericaek Journal นะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ บ๊ายบาย